สวัสดีครับ ผู้ชายขายเหรียญนะครับ ก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้มีเหรียญอะไรมา มารีวิวแบ่งปันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็เป็นช่วงหนึ่งนะครับของของช่อง YouTube Saranrom Coin FC นะครับ ก็จะมีทั้งรับซื้อแล้วก็ขายนะครับ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะมีนำเหรียญออกมาแบ่งปันบ่อยๆ ก็ลองรับชมดูได้นะครับ ใครที่สนใจต้องการที่จะสะสมเริ่มเก็บก็เริ่มเก็บจากเหรียญราคาเบาๆไปก่อนก็ได้นะครับ อ่า คลิปนี้มาดูเหรียญ กันก่อนนะครับ มีกติกานะครับก็คือใครที่สนใจเหรียญก็ทักไลน์มานะครับ เน้นติดต่อทางไลน์นะครับ ดูรายละเอียดการรีวิวชอบต้องการที่จะเก็บสะสมก็ทักไลน์มานะครับ รายละเอียดผมจะแจ้งไว้ในคลิปชัดเจนนะครับ ราคาเท่าไหร่ แล้วก็ทุกรายการมีค่าจัดส่ง ห้าสิบบาทนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญรายการแรกกันเลยนะครับ ก็จะเป็นเหรียญ สภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ มีเหรียญอะไรบ้างนะครับ มีเหรียญ ผมมีเหรียญห้าสิบสตางค์ สองถุงนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญห้าสิบสตางค์รุ่นแรกของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ ก็คือ ห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ อ่า นี่นะครับ ห้าสิบสตางค์ปีหกหนึ่ง สภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ อ่า เหรียญห้าสิบสตางค์หนึ่งถุงบรรจุสองร้อยเหรียญนะครับ อ่า นี่นะครับ มี มีสองถุงนะครับ สำหรับคลิปนี้ ห้าสิบสตางค์รุ่นแรกในหลวงรัชกาลที่สิบ ถุงละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตอนนี้ก็ ปีเท่าไหร่ ปีหก หกแปดแล้วนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเหรียญที่ออกมาเนี่ยถึงปีหกแปดแล้วยังนะครับ ก็ใครที่ยังไม่มีปีหกหนึ่งนะครับ ก็สามารถเก็บได้นะครับ มีมาแบ่งปันสองถุงสำหรับเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับ ถุงละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ทุกรายการมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับ ถุงแรกห้าสิบ ถ้าเกิดว่าสั่งสองถุงนะครับ ถุงที่สองบวกค่าส่งเพิ่มอีกสิบบาทนะครับ เพราะว่าเหรียญค่อนข้างจะมีน้ำหนักนะครับ ส่ง อี เอ็ม เอส ก็ ห้าสิบหกสิบ แน่นอนนะครับ ค่าจัดส่งนะครับ ใส่กล่องส่ง อี เอ็ม เอส นะครับ อี เอ็ม เอส จะแพงกว่าปกตินะครับ อ่า นี่นะครับ ห้าสิบสตางค์ ปีหกหนึ่งนะครับ รุ่นแรกของในหลวงรัชกาลที่สิบ มีสองถุงนะครับ อ่า มีสองถุงนะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าจะมีเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ด้วยนะครับ ยี่สิบห้าสตางค์ปีหกหนึ่ง ยี่สิบห้าสตางค์รุ่นแรกของในหลวงรัชกาลที่สิบ ก็มีหนึ่งถุงเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้มีถุงหนึ่งนะครับ ราคาเท่ากันนะครับ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แต่ว่าเหรียญยี่สิบห้าสตางค์เนี่ยหนึ่งถุงจะบรรจุสี่ร้อยเหรียญนะครับ อ่านี่นะครับเอาไปคัดดูนะครับเอาไปวัดดวงเอาไปตัดคัดดูเผื่อเจอพระเศียรตรงพระเศียรเอียงสภาพ ยู เอ็น ซี ก็มีราคานะครับ อันนี้เป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งาน ยู เอ็น ซี แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบห้า สตางค์ ปีหกหนึ่งมีหนึ่งถุงนะครับในหลวงรัชกาลที่สิบ อ่าของในหลวงรัชกาลที่สิบก็จะมีแค่นี้นะครับแล้วก็ จะมีของ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับจะเป็นเหรียญยี่สิบห้า สตางค์เช่นเดียวกันรุ่นสุดท้ายนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ นี่นะครับรุ่นสุดท้ายสภาพไม่ผ่านการใช้งานสภาพ ยู เอ็น ซี แน่นอนนะครับ นะเก็บเหรียญก็ สามารถเก็บได้แบบนี้เลยนะครับเก็บสภาพไม่ผ่านการใช้งาน อันนี้ถุงละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเช่นเดียวกันนะครับคือในคลิปเนี้ยถุงละหนึ่งร้อยห้าสิบหมดเลยนะครับ อ่ารุ่นสุดท้ายของในหลวงรัชกาลที่เก้า ปีหกสิบนะครับมีหนึ่งถุง มีสองถุงนะครับ แล้วก็มีสามถุง อ่านี่นะครับยี่สิบห้าสตางค์ของในหลวงรัชกาลที่เก้ารุ่นสุดท้ายปีหกสิบมีสามถุงนะครับรายการก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับไม่ไม่ต้องลงหลายรายการนะครับรายการเดียวแต่ให้ดูรายละเอียดแล้วก็อธิบายค่อนข้างจะชัดเจนนะครับใครที่สนใจต้องการที่จะซื้อนะครับก็ติดต่อทางไลน์ตรงนี้นะครับ ด้านล่างขวามือนะครับ ไลน์ ไอ ดี แอดมาได้เลยนะครับ